ก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาแวะดูแวะชมนะครับวิดีโอจากช่อง Mister Sora นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมายืนอยู่ที่ จุดตัดทางรถไฟยมราชนะครับที่เก่าที่เดิมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมายืนอีกมุมนึงนะปกติแล้วผมจะยืนอยู่มุมนู้นนะครับผมทางที่จะไปทางในส่วนของ เข้าไปทางในเมืองเนาะ ส่วนทางฝั่งนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับก็จะเป็นฝั่งที่จะเดินเข้าไปทางหัวรถ สถานีรถไฟหัวลำโพงหรือว่าสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวัน พุธนะครับผม นะฮะวันพุธที่ยี่สิบเมษายนนะครับก็เพิ่งผ่านพ้นช่วงสงกรานต์มานะครับก็มีโอกาสได้มา ถ่ายในส่วนของรถไฟนะครับที่จุดตัดรถไฟยมราชกันนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมมายืนรออยู่ก็ยังไม่มีขบวนรถไฟผ่านมานะครับยังไงเดี๋ยวเรา มารอดูขบวนรถไฟกันนะครับ โอเคนะครับในตอนนี้นะครับเราก็ยังรอขบวนรถไฟอยู่นะก็ยังไม่มีขบวนรถไฟผ่านมานะครับ เราก็เลยมาทำในส่วนของตัววิดีโอคลิปเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับทางรถไฟกันหน่อยดีกว่านะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่ารางรถไฟที่เราเห็นกันอยู่เนี้ย นะครับเวลารถไฟเลี้ยวเขาเลี้ยวกันยังไง บางคนอาจจะทราบแล้วนะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับซึ่งตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงประแจสับรางนะครับอ่ายืนอยู่ตรงประแจสับรางซึ่งประแจตรงนี้ก็ จะมีกลไกสำหรับการสับรางรถไฟเพื่อให้รถไฟเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายหรือไปทางตรงตามรางที่ ต้องการนะครับโดยศูนย์ควบคุมก็ จะอยู่ที่ สถานีรถไฟนะครับเป็น ทาง เจ้าหน้าที่ผู้มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการสับรางนะครับเพื่อให้รถไฟเนี่ย เดินทางบนรางได้อย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะมาดูระบบกลไกกันนะครับ อันนี้ จะเรียกว่าลิ้นประแจนะครับจะสังเกตว่าลิ้นประแจเนี่ยจะเสมอไปกับบนรางนะครับซึ่งจะมีสองด้านนะครับถ้า สังเกตตรงนี้นะครับจะมีสองด้านด้านหนึ่งจะห่างจากรางนะครับ อีกด้านหนึ่งไปอยู่ชิดรางซึ่งถ้าเกิดอยู่ชิดรางอย่างเงี้ยนะครับนะฮะเราสังเกตได้เลยว่า นะครับขบวนรถไฟจะไปตามแนวรางและไปทางตรงไปทางนี้นะครับไม่ได้ไปทางขวาเพื่อไปเข้ารางที่สองนะครับ ซึ่งกลไกของประแจสับรางเนี่ยถ้า เจ้าหน้าที่ต้องการให้รถไฟออกไปทางด้านขวาเพื่อเข้าสู่รางที่สองเนี่ยรางตรงกลางนะครับ เขาจะทำการสับประแจนะครับเพื่อให้ ลิ้นประแจทางฝั่งนี้มาสนิทกับรางทางฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายขออภัย นะครับแล้วรางทางฝั่งขวาตรงนู้นนะครับลิ้นประแจก็จะแยกออกมานะครับ ด้วยล้อของรถไฟนะครับถ้าเราเคยเห็นกันอยู่แล้วแหละล้อรถไฟเนี่ย มันจะมีในส่วนของตัว เอ่อเขาเรียกว่า ใบบังล้อนะครับซึ่ง เขาจะวิ่ง เขาจะวิ่งโดยการ control ผ่านตัวใบบังล้อนั่นแหละครับ นะฮะเมื่อประแจถูกสับปุ๊บนั่นก็คือการบังคับทิศทางให้ไปในทางรางที่ทางเจ้าหน้าที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ สงสัยว่าเอรถไฟเนี่ยเลี้ยวยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารอชมรถไฟกันต่อครับ